วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองกันก็คือ
แล้ว ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟนะคะทุกคน
ระเบิดไหมระเบิดระเบิด นี่ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง
จันเตาแรมเบอรี่ครับ
เจาเจาแฟมิลี่ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองกันก็คือ
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟนะคะทุกคนก่อนอื่นที่จะทำเราต้องมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเนาะอุปกรณ์อย่างแรกคือกระดาษแข็ง
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ดินน้ำมันครับ
ใช่ดินน้ำมันเสร็จแล้วก็เป็น อันนี้อะไรครับ
ดูครับ
สีผสมอาหารนะคะแล้วก็มีเบกกิ้งโซดา
นี่ไงครับ
มีน้ำเปล่าใช่ครับ
เป็นน้ำปลาวันนี้นะ
น้ำส้มสายชู แล้วก็
ใช่ ใน
น้ำยาล้างจานนะครับอ่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเราเริ่มทำเนี่ยเราต้องเอากระดาษแข็งมาทำให้เป็นรูปทรงกรวยอย่างนี้นะทุกคนให้เป็นเหมือนรูปภูเขานะคะแล้วก็ใช้ดินน้ำมันเนาะ
ครับ พี่ว่าทำไมนั่งอยู่บนตึกเครื่องอ่ะ
<laughs> ใช้ดินน้ำมันน่ะอ่ะทำให้มันเหมือนเป็นภูเขาลูกทำดินน้ำมันให้ มัน เราโปะดินน้ำมัน โปะดินน้ำมันเพิ่มเข้าไปนะ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวมาใกล้ๆเจ้าก่อน
One, two, three, come on! Come on, come on.
ชิมนะไม่ใช่ของกินนะ
ไม่ใช่ของกินนะ
ใช่อย่าไปชิมนะ
อันนี้น้ำเปล่า
มันไม่ใช่น้ำเปล่ามันคือน้ำส้มสายชูครับ
อันนี้ล่ะ
อันนั้นคือเบกกิ้งโซดาครับ
โอ๊ตเบกกิ้งโซดา
ครับ
อันนี้ เบกกิ้งโซดา
ครับ
อันนี้
ครับ
น้ำส้มครับ
ใช่เก่งมากครับ
อันนี้ดินน้ำมัน
ใช่ครับดินน้ำมันระเบิดไหมนะ อ่ะเราเอาแค่นี้ไปก่อนเนาะ
เราเอาใส่อันนี้เข้าไปแล้วก็เอาน้ำเข้าไป
ใช่ครับทำไมหนูรู้ล่ะ
เจ้ารู้ไงเจ้าเก่งอ่ะ
โอ้ยเก่งมากเลย
นี่ไง นี่ไงเห็นหรือเปล่า
อ่ะเสร็จแล้วเริ่มแรกเอาเบกกิ้งโซดามาก่อนครับ
นี่ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาใส่นะ
ครับลืม เฮ้ย
น้ำใส่ก่อน
เอาใส่ก่อน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่ะเจ้าคนเดี๋ยวเจ้าคนก่อน
อีกคนก่อน
อ่ะผสมสีผสมอาหารลงไปนะคะทุกคนผสมสีผสมอาหารลงไป
จบพอแล้วเป็นน้ำแล้ว
เอาสีไหนดี
เอาสี
เยอะพอแล้ว
อันนี้ครับ
อ่ะคนพอละคนครับคน
โดนพอแล้ว
คนคนคนก่อนคนให้มันเป็นสีสีก่อน โอ้โหสีแดงมาเลย
นี่ไงสีแดง
อ่ะคนให้มันเข้ากันก่อนครับ อันนี้จะคนให้
อู้ สีส้มเลย
เป็นสีส้มเลยครับ
อู้มันสีส้มเลยอ่ะ
เสร็จแล้วอ่ะเราเอามาเทใส่นี่สงสัยจันเจ้าจะเทไม่ได้แน่เลย
เทไม่ได้แน่เลย
ใช่เพราะว่ามันปากมันเล็กมากเลยอ่ะเดี๋ยวเทให้นะ
ครับอุ้ยมันเยอะจัง
เราก็จะเอาใส่อีกก่อน
อุ้ยตก
ชื่อ
เฮ้ยน้ำจิ้มเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
น้ำนี่ไงน้ำจิ้ม
เดี๋ยวนะ
นี่น้ำ ไปจิ้มโซดามาแล้ว
อันนั้นน้ำส้มสายชู
สายชูนั่นเนี่ยไม่ใช่สายชูสายชู
เสร็จแล้วเอาน้ำส้มมาใส่เลย
ครับ
นะเอาน้ำส้มมาใส่เลย
ระเบิดไหมระเบิดระเบิด
มันออกข้างล่างอ่ะ
อุ้ย
ระเบิดจริงๆด้วยอ่ะไงระเบิด
ทุกคนดูนี่ภูเขาไฟเรา
มันระเบิด
มันลาวาออกมาแล้วที่จริงเราตั้งใจว่าให้มันจะลาวาออกมาปากป่องนะคะแต่ว่าสงสัยมันจะสูงเกินไปมันก็เลยทะลักออกข้างล่างหมดเลยนะทุกคนครั้งนี้การทดลองของเรา fail fail ใช่ไหมเจ้า
ครับ
เดี๋ยวถามน้องก่อนน้องพอใจไหมการทดลองครั้งนี้ น้องพอใจเหรอ
ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเรามีการทดลองใหม่นะคะลองดูว่ามันจะ fail หรือมันจะ
ไม่เฟล
ไม่ fail โอเคค่ะ
ตัวไม่
ทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะคะแค่นี้บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเจ้า สวัสดีครับอย่าลืมกดอย่าลืมกด
กดใคร
กด
แชร์
กด
ใคร
<laughs> ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย